สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับรถตัดหญ้าวางลายนะครับอันนี้ตัดหญ้าแพงโกล่าให้อาหารสัตว์แต่นี้เรามา test ตัดตรงนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้วิธีใช้งานก็ ถ้าเครื่องเย็นก็ให้ดึงโช้คนะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับพอติดแล้วโช้คกลับตัวนี้สวิตช์กดดับกดค้างก็ดับนะครับส่วนด้านบนก็จะมีตัวนี้ขึ้นใบมีดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นให้เดินมีร่องช้าเร็วกระต่ายเต่านะครับ แล้วกำเลี้ยวซ้ายขวา นะครับ สวิตช์ดับต่อพ่วงมาด้านบนได้ด้วยนี่คันเร่งนะครับ นะฮะแล้วก็มีตัว นะครับถ้ากดด้านข้างนี้ปุ๊บมันก็จะปรับแฮนด์สูงต่ำตรงนี้นะครับ นะครับนี่ก็ครบเรียบร้อยใบเกียร์ครบให้เรียบร้อยนะครับใบจะมีแค่นี้เองครับใช้ในการแกว่งตัดนะครับ น้ำมันเครื่องเช็คเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชมการตัดกันครับผมสำหรับชุดเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะอันนี้เดินหน้าสี่เกียร์นะครับถอยหลังสองถอยหลังก็ดึงผลักมาด้านนี้นะครับถ้าเดินหน้าหนึ่ง สองในการตัดตรงนี้ครับถ้าเดินก็สวนเร็วอย่างเดียวไม่ต้องตัดก็คือตัวนี้ครับสาม สี่แล้วก็คูณไปด้วยเกียร์ข้างบนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมกันครับสตาร์ทได้เลย นี่เครื่องแปดแรงนะครับ นี่ใบมีดทำงานแล้วนะครับ นี่ตัดแบบวางลายนะครับผม อันนี้แถวแรกนะครับ